รถปี 2022 ออกรถแค่ 10 บาทครับผม ผ่อนตลอดอายุสัญญาแค่ 7,000 เท่านั้น หน้าใหม่ป้ายแดง โอเคไหม รายละเอียดเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าเป็นประมาณไหนนะ ไป โอเคครับผมนะ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้รีวิวนะครับ วันนี้หยิบยกรถใหม่มานิดนึง โอเคไหมรถใหม่ ๆ เลยนะ มีทุกสีนะครับ ถ้าเป็นยาริสโฉมนี้เอาง่ายๆเลย แต่ว่าหยิบยกไว้เฉยเนาะโอเคไหมเดี๋ยวจะพาไปดูรีวิวกันนะครับ ถามว่ามีทุกสีไง มีทุกสีจริงๆยกตัวอย่างคันนี้ก็ได้ นะ มีหมดเลย 4 ประตู หรือจะเป็น แฮชแบ็กอย่างนี้ นะ ปีเดียวกันปี 2 ปีแค่นั้นแหละครับผมสำหรับยาริสผมมีหมดเลยนะ ไม่ใช่ว่าใหม่แค่คัน 2 คันไม่ใช่ มีครบเลยนะซิตี้แฮชแบ็กอะไรมีหมดเลย แต่วันนี้เดี๋ยวไปดูคันนี้กันดีกว่าเนาะ โตต้ายาริสนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว 60 ปี โอ้โห สวยงามเลยนะ ให้ดูก่อนเลยริ้วรอยไม่มีเลยเนาะสุดยอดเลยปี 2022 นะครับ ด้านหน้านะครับผมเป็นไฟ LED นะ คมขึ้นกว่าเดิมนะ ตัวนี้จะเหลี่ยมๆหน่อยคมขึ้นกว่าเดิม ดูเฉียวๆนะจ๊ะ ดูเฉียวๆหน่อยนะ ถ้าเป็น 4 ประตูนะครับ เปิดไฟมาปุ๊บ เป็นไง สวยงามนะ นี่ ไปเดี๋ยวไปดูด้านใน ให้ดูรอบคันก่อน แล้วค่อยไปดูด้านในนะครับ แม็ก two-tone มาจากโรงงาน แม็กล้อแม็กลาย two-tone มาจากโรงงาน แม็กขอบ 16 นะครับ นี่ให้ดูเลยปึ๊บ ไฟเลี้ยวแปะข้างเหมือนเดิมนะครับ รอบคันก็จะประมาณนี้นะ สามารถเปิดท้ายรถได้จากกุญแจได้เลยนะครับ นี่ ไฟท้าย LED เหมือนกันเนาะมีเซ็นเซอร์นะครับผม ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอย ด้านหลังนะครับผมก็จะเก็บของได้พอสมควรเหมือนกันนะ ประมาณนี้เดี๋ยวลองเปิดอะไรดูก่อนว่า เอ๊ะ มีครบไหม โอ้โห อะไรหลายชั้นมาก เอาเปิดอีก โอเค อ๋อ เป็นชุดซ่อมแม่ เดี๋ยวเปิดไปไม่หมดอะ น่าจะเป็นชุดซ่อมยางครับ ลูกค้า มีแน่นอน 1,000,000%ไม่ต้องห่วงเนาะ ประมาณนี้ เพราะว่าร้านของเราศูนย์ดูแลไง เรารับประกันอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ปิดก่อน ปิดไม่ลง ไป ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับผม ริ้วรอยไม่มีเลย เพราะว่ารถใหม่ เดี๋ยวไปดู ภายในห้องโดยสารกันด้วยนะครับผมเนาะว่า เอ๊ะ สภาพเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะครับผม เปิดมานะครับผม โอ้โห กลิ่นใหม่นี่อึบเลย เป็นไง รถใหม่ก็อย่างที่ว่าครับผม กลิ่นใหม่ย่อมเข้าจมูกอยู่แล้ว เป็นไง สุดยอดเลยนะตัวนี้ เหมือนเดิมครับผม ขับง่ายๆครับผม เกียร์ออโต้ครับ push start ครับผม ตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะก็ให้เป็น push start มาอยู่แล้วนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นก่อนๆนะครับผมที่เป็นกุญแจมือหมุนถูกไหม เดี๋ยวเบาแอร์หน่อยละกัน เนาะ แอร์เย็นไปหน่อย มา คันนี้ครับผมได้มาเลขไมล์อยู่ที่ 60,000 ครับ คุณลูกค้ารถ 2 ปีใช้ ปีละ 30,000 พูดตรงๆเลยกันนะ เดิมๆนะ เราไม่ได้กอไมล์นะ คันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม นี่หน้าจอแสดงอะไรได้บ้าง ก็น่าจะเป็น จำพวก FM AM Bluetooth Android Auto Apple CarPlay ได้ ก็ถือว่าครบถ้วนนะ ครบถ้วนพอสมควรเลยนะครับผม นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ สวยงามนะครับผม นี่ ก็โอเคนะครับผม แล้วก็ Airbag นะครับผมมีให้ทั้ง ตรงพวงมาลัยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็ให้มาตรงที่ หัวคนขับด้วย นะจ๊ะ นี่ก็เหมือนกัน นี่ความปลอดภัยเป็นเลิศเลยนะ อย่างละ 2 จุดนะครับผม Airbag หน้า Airbag ตรงหัว ก็มีมาให้นะครับผม มาดูรายละเอียดกันนะครับ เกียร์ออโต้ปรับได้ 2 ระดับนะครับผมนะ ขึ้นลงซ้ายขวาบวกลบได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าสมมุติว่า ใครที่อยาก ใช้ความเร็วแบบกระชั้นชิดนะครับผมเนาะ ที่ต้องการรอบแบบกระชั้นชิดเนาะก็ปรับมาตัวดีเลยครับพี่ผลักมานะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา กันไปอะไรก็ว่าไป นะจ๊ะ แล้วก็แอร์นี่ ปรับได้นะแอร์ก็จะเป็น touch screen ขึ้นมานะครับผม อยากได้แบบไหนก็ลองเลือกเอา เสียงเพลง เบาหน่อย เบาก่อนนะจ๊ะ นี่นะ หน้าคอนโซลนะครับ นี่ ใหม่กริบ ตรงนี้จะมีที่แสดงว่าคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผมสมมุติเราถอยหลังใช่ไหม ใส่เกียร์ถอย อันนี้จะชนอยู่แล้วเนี่ยจะมี ตำแหน่งบอกนะครับผม ถ้าเนี้ยแสดงว่าจอดจ้อไปหน่อย นะครับ ก็จะ ร้องต่อเนื่องเลยนะครับผมห่างกันแค่ 0.1 นะครับ ประมาณนี้ ระบบไฟผมติดทุกดวงครับ ลูกค้าติดทุกดวงนะ ติดทุกดวงเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ที่วางของนะครับผมที่วางโทรศัพท์นี่ ตรงนี้นะ ก็พอได้วางครับผม ถือว่าโอเคได้เรื่องอยู่ นะ อันนี้เป็นไฟนะครับผมสำหรับ ที่นั่งผู้โดยสารนะ3คนนะครับผม ทำงาน แล้วก็มีที่ต่อ USB นะครับผมนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวกล้องไปไม่ถึง นี่นะ USB ที่ต่อ ที่จุดบุหรี่นะครับผมเป็น120 โวลต์ 12 วัตต์นะครับ สุดยอดเลย สุดยอดนะคันนี้ ไปต่อนะครับผม เดี๋ยวไปดู ผู้โดยสารฝั่งสุดท้ายกันบ้าง มา ก็สไตล์โตโยต้าครับผมนะ แบรนด์หลักบ้านเรานะครับ ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ ที่วางแก้วน้ำไม่ต้องฝากกันถือไม่ต้องถือไว้เองละ นะครับ จะมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้แหละ นะ ปกติใช่ไหม ถ้าเป็นรถรุ่นก่อนหน้านี้จะวางนี่ ตรงนี้หยิบก็ยากอะไรก็ยาก เดี๋ยวนี้นี่สะดวกสบายขึ้นนะครับผมนะ ตอนนี้ก็สบายขึ้นเนาะ มีทั้งสองฝั่งครับ มีสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็มี แต่ว่าแสงมันจ้า มีนะ มีนะ โอเค ไฟ สว่างสดใสนะครับ นี่ ได้หมดเลย เป็นไงพอได้ไหมสำหรับ โตโยต้ายาริสปี 2022 ครับผม เดี๋ยวอีกสักหน่อย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมว่า โอ้ได้รถมาใหม่จริงๆนะ ใหม่เลย ใหม่กิ๊บเลยนะจ๊ะ ไป ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดู ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า ปึ๊บ นี่ อันนี้สตาร์ทรถแล้วนะ ผมสตาร์ทรถแล้วนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน โอ้โห ให้ดูนะ ที่อื่นผมไม่แน่ใจนะ เขาจะชอบถ่ายไปแบบเร็วๆ ถูกต้องไหมครับผม แต่ของผมนะ เอาแช่ให้ดูเลยเนี่ยน็อตอาร์คมาร์คสีแช่ให้ดูเลย ไปทีละหัวเลยนะ หัวน็อตเนี่ยให้ดูไปทีละหัวเลย เดิมกริบเดิมกริบ นะครับผม ให้ฟังเสียงห้องเครื่องเนี่ยอันนี้ผมติดตัวรับสัญญาณเสียงไมค์ด้วยนะนี่ พูดง่ายๆเลยไมค์มันดูดเสียงนั่นเองนะครับ เนี่ยได้ยินเสียงเครื่องแบบนิ่งๆเลยนะ นี่ ฝา ฉนวนกันความร้อนนะครับผมไม่เปื้อนเลย ใหม่เลยคันนี้ หน้าห้องเครื่องนี่นะ นี่ เป็นไงพอได้ไหมสุดยอดนะ วันรับรถนะครับผมแบตเตอรี่ลูกใหม่น้ำมันเครื่องไส้กรองหัวแหวน ทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย โอเคไหมครับ นี่ยาวโอยมา ปึ๊บ หมดนี่ครับผมออกรถแค่ 10 บาทผ่อนตลอดสัญญาแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ สนใจแอดมาที่บ้านเขียว 99N ได้เลยนะครับผม หรือติดต่อมาที่ 089-617-2765 นะครับ